ถึงเวลาเข้าคอกแล้วติยาย โอ้ยผลว่าง่ายอะไรง่วเขาคอกเขารักแล้วพุ่น
ไปไปไป
ไปไปไปวิถีบ้านนอกบ้านหน้าเฮา
ไปใส่อีกบัดนี้ห้องทางนี่เหมือนไปไปไป
น้องน้ำตาลมาทางพี่ มาเล่นน้ำยายกี้นี่นะแล้ว มา ในเวลาเขาควักเขารักแล้ว ทำมาแรงมา พุ่นน่ะยาย ได้เขาควักเขารักแล้ว เอามายายหลองมาและติเดี๋ยวนี้
แล้วคือบ่มาเอาตอนนี้บุ
โอ้ย
ไปเอาเนี่ยผลไปพุ่นละ
ว่ามันท่านใดมาพี่มาเอาฟืนออกจากทางพี่อุยุอยู่พี่ ว่านมายายหลองท่านใดมา ก็ได้มาแต่เว้นแต่มื้อนี่ ว่าแต่มาหอดติ พุ่น
ไปอยู่มันไปเลยเดี๋ยวก็ไปเอง
ในเวลาเขาควักเขารักเราได้ไล่ซอยกันบ่ได้เลยนี่ ไล่ผู้เดียวบ่ได้ดินี่
กินไปแห้งแล้วล่ะ
ไล่ผู้เดียวบ่ได้ดินี่ต้องไล่ซอยกัน <laughs> ดึงหน้าดึงหลัง นะ ไล่ซอยกันเขาข้อเขารัก ก็ไปยังคือเก่าดีแท้อัง คำแล้วคำแล้วน้ำตาลเอ้ย เขาคอกเด้อ คำแล้วเด้อคำแล้วเด้อ คำแล้วเด้อคำแล้วเด้อ ได้เวลาเขาคอกแล้วย่ำปล่อยกินบ่กินย่ำแรงกินแซ่บหลาย คน ผู้ใดเก๋เก๋อย่าไปไล่น้องน้ำตาลเด้อมาเด้อมาเด้อ หุ่นใหญ่กำลังสิไล่เขาคอกเอา หุ่น มาแม่มาแม่ค่ำแล้ว เอาคอกเขารักเด้อค่ำแล้ว มันง่ายอะไรเขาคอกนะ ค่ำมาแรงมา พี่ตีบ้านนา ค่ำแล้วค่ำแล้ว เออนั่นแหล้วกี่ว่าไอ้กี่ก็ว่าค่ำแล้วเขาคอกได้แล้ว น้องกี่ว่า ค่ำแล้วเด้อ เขาคอกเขารักเด้อค่ำแล้วค่ำแล้ว พุทธน้ำตาล น้ำตาล ค่ำแล้วค่ำแล้ว